สลิดหินอ่ะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเลยเต็มที่วัยรุ่น
นก
อ้าว
ขึ้นแล้วเหรอ
เจอซาวติก้าเข้าไป โอ้ยเยอะ
แม่ง ตาแดงแล้ว
กดกูเออ
<laughs> มันลึก
เย้ เย้ กดกูเหรอ
จะทำนับแล้ว
คนน่ะเหนื่อยโอ้โหคัน
เดี๋ยวก่อน
งอมากงอมาก
เดี๋ยวก่อนพักก่อนนะ
นั่นไปไหนวะเนี่ย
คืนมา
แล้ว
บินมาเลย บินแล้วสวิงขึ้นแล้ว สวิงสวิง